ผัดกบพี่น้อง ผัดกะเพรากบ
ทอดผ้าสวมถึงหมดเนาะ
เครื่องแกงแบบเครื่องแกงไต่ครับพี่น้อง
ต้องตัวเบื้องได้ทอด
มันจะน่า
แต่ว่าผัดเผ็ดกับบ่แม่นเด้อพี่น้องผมเฮ็ดเป็นผัดกะเพราใบกะเพราครับผัดกะเพรากบ กินกับข้าวเจ้าได้ใส่น้ำตรงเลงแน่พี่น้อง เผ็ดๆหอนๆแน่ส่วงนี้พี่น้องเอ้ย
นางผีนางกู
นี่แหละครับ
ตรงนี้นะมัน
บรรยากาศบ้านๆเลยพี่น้อง
ได้ อันนั้นไปถึงนี่กว่า มีไก่มือมี
พี่ละพี่น้อง
ไก่บ่มียุงกันดอกบ่มียุงดอก
หมอลำ
กำลังผัดกะเพรากำลังตัดมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
โอ้ยนอนแล้ว นอนแล้วนั่น
บ่มีขลามเด้มือนี้บ่
ท้องต้นทับถนน
อะไรนอนแล้วทุ่มหนึ่ง
มีขลาม มันมีขลามของที่
คนบ้านบ้าน
เบิ่งหนังมาสดได้เฮ้ย
คนอุบลคนบ้านบ้านเด้อพี่น้อง
แต่เฮา นอนตีเว้นเนาะ ตื่นขึ้นหูเมื่อมาอีหนึ่งมันกำลังอาบน้ำอยู่ไข่
เอ้ย ที่เราพี่น้องหอมไอ้ห่วยเลยผัดกะเพรากบ
สาม
ตัวนี้ไปกบเลี้ยงได้พี่น้อง
นอนตื่นขึ้นแน่สามทุ่ม
โอ้ยอยู่หันบ่ได้นอนแต่เว้น
เออ
มันนี่ตีสองนี่หาอะไรหาบ่ได้บ่าวกันโอ้ย
ตรงหน้าคือเก่าพี่น้อง ที่เราครับ
คนนี้นอนบ่รับเมื่อคืนลูกมาอัน
กินไปเลยจุๆไปเลย
บานี่ว่าสิมาหดหญ้าลูกสวย
กินกับข้าวเจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้
น้ำก็บ่มาแห้งบ่ได้หดจนสวยมื้อซะ
อ